อ่าสวัสดีค่ะพี่ๆ ก็มาแชร์ไอเดียการเทรดนะคะ วันนี้ขอแชร์ไอเดียการเทรดเนี่ยอยากจะใช้ไอเดีย เอช โฟร์ เนาะแล้วก็ต้องขออภัยพี่ๆนะคะ ท่านใดที่ เอ่อ ว่าเอ๊ะทำไมคลิปมันหายไปพอดีน้องพักหยุดยาวแล้วก็เลยพักยาวก็เลย แบบไม่มีเวลามาทำอะค่ะแบบมันมันไปธุระไปนู่นนี่นั่นมันหาที่เงียบๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาศัยส่งข่าวเอาตามตามตามถ้าสะดวกอย่างเงี้ยค่ะส่วนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนะคะว่าเขามีข่าวอะไรบ้างก็ตอนนี้ก็เวลา สามโมงยี่สิบเก้าเนาะ ก็ข่าวตอนนี้ก็จะมีอีกสามสิบนาทีเกี่ยวกับยอดค้าปลีกก็ไม่ไม่ไม่ให้น้ำหนักแต่ว่าจะให้น้ำหนักกับ เนี่ยค่ะข่าวของช่วงเอ่อ ทุ่มครึ่งมันจะมี อัตราการว่างงานตัวเนี้ยมันมันมันค่อนข้างจะมีผลทำให้สินทรัพย์ทองเนี่ยวิ่งใช่ไหมคะแล้วก็เลยเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเขาจะเป็น อ่าเราจะวางแผนการเทรดหน้าไหนก่อนอื่น week ไม่ไล่เนาะพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์วันอะไรค่อยไล่เดี๋ยวเราดู day ก่อน day คือจบแดงคือ ตั้งแต่เมื่อวานก่อนหนูแล้วแหละที่ว่าถ้าหลุดตรงเนี้ย day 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 เขาจะลงมาพักตัวแถวข้อสองข้อนี้ข้างล่างแล้วก็ยังเป็นมุมมองนี้อยู่แต่ห้ามหลุดตรงนี้ถ้าห้ามถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นกลายเป็นแบบอีก pattern หนึ่งไปเลยที่ไม่ใช่ pattern ที่เราคุยกันแต่ตอนนี้ day อะ sto oversold แล้วพี่ๆเพราะฉะนั้นน้องว่าจะบาวเที่ยวนึงแต่บาวผ่านตรงนี้หรือเปล่าไม่ไม่รู้เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงเพราะว่าเราเทรดตามหน้างานเนาะแล้วด้วยตัว RSI อะค่ะ ของ day อะ ถ้าเขาจะไปจริงๆอะแบบส่วนตัวอยากให้เขาจิ้มก่อนว่าเขาจิ้มล่าสุดครั้งสุดท้ายตรงเอ่อ เนี่ยแถว ปีที่แล้วเดือนกันยาแล้วแบบพอเขาจิ้มปุ๊บ ของเขาจากรอบก่อนหน้าอย่างเงี้ยค่ะนี่นี่นี่รอบนู้นคือ โซล่าสุดของเขาก่อนหน้าคือยี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดแล้วก็บอสแล้วก็ลงข้างล่างมาเนี่ยมาถึงเดือนเก้าเดือนเก้าปียี่สิบสองก็ลากเลื้อยแล้วพอเขามีเบรกชุดนี้ขึ้นไปเขาไปปั้งได้เลยเนาะก็เลยยังมองว่า เขาเหมือนเขาเล่นล้อล้อเป็น channel trade ชุดเนี้ยพี่ๆแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาหลุด channel ตรงนี้ออกมาแล้วเราก็เลยต้องมารอดูว่าเขาจะเล่นแนวไหนท่าไหนแล้ว เรามาใช้ตัวอ่า ตัว regression นะคะตัวนี้เป็น auto พี่ๆลากคุมไว้เลยปุ๊บ มันแค่นี้เองหรือพี่ๆจะลากมือก็ได้นะคะใช้จากจุดสัมผัสอย่างน้อย สองถึงสาม จุดแต่ถ้าเป็นน้องลากเองอ่ะน้องจะลากชุดนี้แหละเพราะว่าอะไร เขาเสียเสียเขาเขาหลุด trend line ตรงนี้ออกมาแล้วเหมือนแบบเขาพยายามขึ้นมา pull back มา test ถ้าเขาไม่ผ่านชุดเนี้ยยังไงเขาก็จะลงต่อไปหา target ล่าง แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ pattern คิว เอ็ม sell อะค่ะพี่ๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บเนาะเห็นชัดเนาะเนี่ย คิว เอ็ม sell แต่ถามว่าพอเราดูดีๆอ่ะมันมันก็มีก้อนเนี้ยที่เราตามกันอยู่ว่ามันเป็น invert จริงหรือเปล่า โดยเขายังไม่หลุดตรงเนี้ยมันก็มันก็ยังต้องตามดูกันต่อ แต่ส่วนตัวเราเล่นเป็น day trade เนาะเราไม่ได้เล่นแบบ ถือยาวถืออะไรเงี้ยก็เราก็ต้องค่อยๆตามแกะเอาช่องไป แต่ถ้าเกิดว่าใครถือยาวตอนนี้ไม่แนะนำให้ทำให้ซื้อให้อะไรเลย เพราะว่า ดูแล้วกลัวเขาจะลงมาแถวหนึ่งเก้าสองห้าค่ะ ที่เราคุยกัน เดี๋ยวเรามาย่อยดู time frame เอช โฟร์ นะ time frame day นี่ก็คือ เขาหลุด master แท่งใหญ่เลย แล้วก็หลุดข้อตรงนี้แล้วค่ะ แถวสามสิบสองเราต้องมาดูแถวตรงเนี้ย ยี่สิบกว่าๆว่าเขาหลุดไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู time frame เอช สี่ เนาะ time frame เอช สี่ นี่คือเห็นชัดเจนเลยเนาะพี่ๆว่าเป็นเป็นเทรนขาลงเนี่ยปื๊ดปื๊ดเนี่ยช่องนี้ออกมาที่ว่าหลุดเทรนชุดนี้เนาะ เป็นขาลงออกมา ตามทฤษฎีดาว เราก็ใช้ตัว auto regression นะคะ ลากข้อชุดเนี้ยคุมมา เพื่อหาแนวรับแนวต้าน เราก็จะได้แล้วว่า ตาม trend line เลยค่ะ รับรับรับเนี่ยก็จะอยู่แถวแถว หนึ่งเก้าสองสามต้านอีกอันนึงก็จะอยู่แถวต้านย่อยอยู่สามแปดซึ่งพยายามขึ้นแล้วไม่ผ่าน แต่ถ้ารอบเนี้ยชวนน้องว่าไปแล้วไปได้ แล้วก็อีกต้านนึงก็จะอยู่แถวหนึ่งเก้าห้าห้าโดยประมาณ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงประมาณนี้หนึ่งเก้าห้าสาม แล้ว เรามาใช้ตัวกอง volume ตรงนี้ดูว่า volume มันให้อยู่ตรงไหน ก็นี่เนาะตรงเนี้ยจะเป็นกอง volume และหนึ่งเก้าสามห้า เนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ก็คือเดี๋ยวรอข้างล่างแถวสองเจ็ดสองห้าเลยค่ะพี่ๆน่าน่าจะน่าจะรับอยู่ แล้วก็ถ้าเบรกตรงสามแปดสามหกขึ้นไปกอง volume ก็จะอยู่ต้านอยู่แถวแถว หนึ่งเก้าห้าแปดห้าเจ็ดอยู่แถวแถวเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราต้องค่อยๆไล่ไปตามงานเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยคือแนะนำการใช้ trend line แล้วเราก็มาใช้จับคู่กับ ว้ายแต่ละขออนุญาตนะคะพี่ๆเราก็มาใช้จับคู่กับขออนุญาตเอาออกเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ใช้เราค่อยทำอีกทีนึง เรามาดูกับรอบ Sto ค่ะ รอบ Sto Sto นี่ลงล่างแล้วแสดงว่าตรงเนี้ยหน้า buy ตรงเนี้ยถ้าไม่หลุดเทรนชุดเนี้ยเขาจะขึ้นไปตามต้านต่างๆ ย่อพักแล้วก็ไป test พี พี ที่เขาหลุดมาตรงนี้ด้วย นี่หัว พี พี แล้วถ้าอีกทางหนึ่งคือ RSI เอช สี่ จิ้มล่าสุดเนี่ย อยู่ที่ เดือนเดือนมิถุนาเดือนที่แล้วเนาะและอันนี้มันเดือนสิงหาก็ตกเดือนกว่า ส่วนตัวน่ะกลัวว่าเขาจะลงมาจิ้มตรงเนี้ยค่ะพี่ๆราคาจิ้มลงมาตรงนี้ แล้วมันจะเป็น oversold ยก low เนาะ และตรงนี้ก็เป็น divergence ไม่ทำต่ำกว่าชุดเนี้ยเขาจะดีดรอบหนึ่งของ Sto เอช สี่ อย่างเงี้ยค่ะพี่ อันนี้คือเราใช้ เอช สี่ วางแผนเลยเนาะวันนี้เราเราดู เอช สี่ แล้วแล้ว เอช สี่ ตรงเนี้ย oversold overbought overbought เขามีหัวขาลงหนึ่งชุด หัวขาลงนี่อีกชุดหนึ่งหัวขาลงนี่อีกชุดหนึ่งสามชุด แต่ว่ามันเยอะเนาะเดี๋ยวเอาเอาแค่ชุดล่าสุดก็พอ ปึ๊บ ชุดล่าสุดถ้าเกิดวัดอะค่ะ พอเรามาดูปุ๊บเนี่ย เขาลงมา ร้อยสามสิบแปดจุดสอง เขาดีดเลย แต่เขาไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่สอง หรือหัว พี พี ชุดที่เขาหลุดมาตรงเนี้ย มันมีโอกาสว่าเขาจะลงไปหา target เขาอยู่แถวแถวหนึ่งเก้าสองสี่ เราก็เลยน้องก็เลยมองว่าโอเค หนึ่งเก้าสองสี่ เป็นจุดรับที่สวยงาม เพราะว่ามันอยู่ในเทรนด้วยพี่ๆ แล้วถ้าเกิดหลุดตรงเนี้ย ให้พี่ๆพิจารณา เอส แอล หรือว่า เอ็ม เอ็ม ก็ได้ค่ะ เพราะว่าจุดที่หลุดไม่ได้คือ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เพราะว่ามันเป็นชุดที่เขาลงมา test break ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหลุดตรงนี้คือมันจะเสียทรงแล้วค่ะพี่ๆ ขออนุญาตขยับเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เอส แอล เนาะ แล้วก็จุดที่ เป็นกอง volume ด้วย เอากอง volume ด้วยพี่ๆ ว่ามันมีกอง volume อะไรให้เราไหม ก็เนี่ยค่ะจะอยู่แถวเนี้ย หนึ่งเก้าสองเจ็ด หนึ่งเก้าสองสี่ โดยประมาณ แล้วก็ถ้าหลุดก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์แปด เลย อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ หรือใครจะพิจารณา เอส แอล แถว หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็ได้นะคะ แต่ว่า หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยจำจำไม่ได้ว่าวัดจาก Fibo ชุดไหน แต่ว่ามันเป็นจุดรับอีกจุด แล้วก็เดี๋ยวแถมชุดนี้อีกชุดหนึ่ง ไหนๆก็วัดแล้วเนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ พี่ๆ เขียว อ่ะเขาลงมาถึงเขาแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็นสวิงเนี่ยเขาลงมาถึงแล้ว หนึ่งเก้าสามสอง แต่ถ้าเกิดเขาไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสามเก้า ยังไงเขาก็ต้องลงมาตรงนี้อยู่ดี หนึ่งเก้าสองศูนย์ แถวเนี้ยค่ะ น้องขออนุญาตให้เป็นจุดรับอีกจุดหนึ่งเนาะ ปึ๊บ แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดนี้ หัวสวิงชุดนี้ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน วันนี้เราจะใช้แค่ Sto RSI Trend Line แล้วก็ Fibo แค่นั้นพอนะคะพี่ๆ เนี่ยพี่ๆเนี่ยหัวชุดนี้เลย ก็จะอยู่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า โดยประมาณ ก็เลยขออนุญาตขยับไว้เอาตรงนี้ ก็คือรับสวยก็จะมี สองสี่ กับ หนึ่งเก้า เนาะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะรับ สองสี่ หรือ หนึ่งเก้า พี่ๆไม่ต้องคิดมากหลุด low เนี้ย สองเก้า พี่ๆจัดพิจารณาได้เลย คือเราจะ buy ใกล้ๆ low หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอะค่ะพี่ๆ เอ้ย หนึ่งเก้าสองเก้า ขออภัย ส่วนหน้า sell เนี่ย เนื่องด้วยจาก oscillator มันลงต่ำ oversold หมดแล้วเลยไม่แนะนำให้ sell แต่ถ้าเกิดจะ sell อะ และใช้ เอช สี่ อะ อยากให้พี่ๆรอแถวแถวหัว พี พี ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยสองชุดเนี้ยก่อน เซตแรก แล้วถ้าเกิดเบรกชุดเนี้ยเราต้องยอมไปก่อน เพราะว่าเขามีโอกาส ขึ้นมาแถว หกสิบ กว่ากับ ห้าสิบเจ็ด เลย แต่ส่วนตัวน้องจะให้น้ำหนัก ให้น้ำหนักหน้า sell นะคะ ก็คือ ห้ามเบรกข้อนี้เลย ก็คือ หนึ่งเก้าหกสาม แล้วเอา Fibo ออกก่อน เอาแค่ชุดเดียวก็ได้พี่ๆ แล้วก็ ที่น้องมองคือต้านอ่ะ มันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ถ้าผ่านไปมันจะอยู่แถวต้านข้างบนชุดนี้ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าเกิด sell เนี่ยอยากให้ sell อยู่แถวแถว หนึ่งเก้าห้าสี่แล้วกันค่ะพี่ๆ หนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าเจ็ดโดยประมาณเนาะ แต่มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ที่ที่เขาเรียกว่าเราดูกันได้ก็คือ ถ้าตราบใดเขาไม่เบรกตรงนี้ค่ะพี่ๆหนึ่งเก้าสี่หนึ่งก็คือยังไม่ขึ้นนะคะพี่ๆให้ให้ทำเป็นเส้นปะไว้เนาะจะได้รู้ก็เลยมาเป็นที่มาของแผนด้วยแล้วก็ สังเกตเนาะว่าเขาเล่นเป็นเหมือน bullish เขาถ้าอันเนี้ยมันเป็นเบรกขึ้นมามันจะเป็น flag ขึ้นมาเลยนะพี่ๆเนี่ยขาชุดนี้มาต่อชุดนี้คือไปเลยเพราะฉะนั้นห้ามเบรกตรงนี้แถวสี่สิบกว่าเนี่ยหน้า sell ไม่สวยแล้วแล้วก็ไม่แนะนำให้ sell ด้วยเพราะว่า oscillator เขา ลงต่ำแล้วอะค่ะ แต่ว่าสามารถลงได้อีกไหมก็ก็ก็ได้ค่ะอยู่ในรอบ RSI หรือจะขึ้นเลยก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเทรด เอช โฟร์ วันนี้เนาะแล้วก็มีข่าวแรงด้วยวันศุกร์ด้วยก็อย่าค้างออเดอร์นะคะพี่ๆออเดอร์อาจจะวิ่งไม่เต็มช่วงวันศุกร์